นี่นี่เบรกไหนครับ
เบรกสองเบรกสอง เดี๋ยวเก็บเสียงนะต้อนด้วยนะเมื่อกี้ปองเขาไปพูดทิ้งไว้ในคิวสอง คือปองเข้าประตูอ่ะแล้วน้องต้อนกลับมาว่าเปล่าคนละห้องกันพี่กำลังรูดซิปกางเกงอยู่
ยังมีมุกนี้
นิดนึง
เออ
รัวรัวรัว
รัวพี่ดาวเลย
พี่ดาวครับไปญี่ปุ่นมาด้วยกันเป็นอาทิตย์คุณพี่ไม่เคยได้ยินเลยครับ เสียงคั่วข้าวโพดเนี่ยครับ
ปองเห็นปะ ไม่ค่อยสายตาสั้นปะ อ๋อมองนี่มองนี่
ต้นไปไหนเนี่ย
ไปตรงโน้น
ดูเฟอร์นิเจอร์อยู่
ตอน
เสียงโหดมาก
อ่าหมดเวลาเปลี่ยนกลุ่ม
อารมณ์เสียเลย
เปลี่ยนซื้อของแล้ว
นี่เขาซื้อของแล้วเขาบอกว่าอยู่ได้ตลอดกาล
ไม่กลับเลย อยู่ไปเลย
พรุ่งนี้ก็อด
ประมูลได้ไหม
เก็บไปก่อนเดี๋ยวท่านจะเคี้ยวต่อ
แย่
หลังต้อนนะไหม
มา ไม่ใช่ละ
ในราคาที่เก้าบาท
ต้นเขาเป็นลายเก้าหนึ่งด้วยโห ไม่ใช่ละ
เสียงอะไร
สื่อมาจากที่ไหนกันบ้างครับเนี่ย
ปอง
นิตยสารใด
ซื้อสัตว์
บ้านและสวนค่ะ
สัตว์สัตว์น่ารักสัตว์โลกน่ารัก
ชีวจิตชีวจิต
บ้านและสวนสัตว์
ไม่ต้องห่วว่าคือไม่ไม่มีพวกเรา มีมีก็เปิดพร้อมกัน แล้วปองก็ส่งไว้เดี๋ยวเขาไปซื้อของเสร็จแล้วเขามาตัดรับอีกที
อันนี้คือตรงคิวสองเลยนะ
เบรกสอง
นี่วางไว้เฉยๆแล้ววันนี้
ได้ได้
วางได้เลยครับ
คืออะไรแป๊บนึงถูสบู่อยู่ไม่เข้าใจหรอ
มุกมุกเมื่อกี้ปองเขาไปเปิดคือเปิดไงเขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะตอนไหนยังไม่พร้อมมาคุยเพราะว่าเขากำลังอาบน้ำอยู่เขาปองขอน้ำไปห้องน้ำปองเขาตะโกนเรียกตอน
อ้าวแล้วตอนต้องทำไง
แล้วตอนก็แบบเออเก็บแต่เสียง แล้วปองก็ไปแอคหน้าตาหวานเสียเลย
ทำไมต้องถูสบู่ด้วย แป๊บนึงขี้อยู่ไหม
โอ๊ย
แป๊บนึงขี้อยู่
เก็บเก็บเสียงเก็บเสียงก่อน
ตุ้ยปองตาโต
พร้อมครับห้าสี่สามสอง
พี่นาตอนอาบน้ำกันเสร็จหรือยังแฟนๆรายการเขารออยู่นะ
เฮ้ยยังยังอาบน้ำอยู่อาบน้ำอยู่
พี่นาเสร็จหรือยังคะอาบน้ำคนเดียวเอ้ยอาบน้ำห้องห้องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ตามใหม่
อาบน้ำคนเดียว
เก็บเสียงเก็บเสียงจะเอาเสียงจะนัดก่อน
ทำไมต้องคนละห้อง ทำไมต้องห้องเดียวกันด้วย
มุกมุก
อ๋อเฉพาะเสียงนะต้อนใช่ไหม
ใช่
อ๋องั้นปองพูดถึงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรเอาไป
มองก็บิ้วให้
เอาตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ต้องเหมือนอาบน้ำ
แต่ได้เลยครับ สี่สามสอง
พี่นาต้อนอาบน้ำเสร็จหรือยังคะแฟนๆรายการเขารออยู่นะ
ยังเลยพี่อาบน้ำอยู่
พี่นัทเสร็จหรือยังคะเนี่ยอาบน้ำห้องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าคนละห้อง พี่รูดซิปกางเกงอยู่รอแป๊บนึง
โอเค
ใครเนี่ยรูดซิปกางเกงก็ตอบว่ารูดซิปกางเกง บอกละเอียดเป็นช่างคนที่ตรงไปตรงมาและเปิดเผยมาก
พี่กำลังล้างก้นอยู่
โอเคต่อไปเป็น
เห็นร้อน
เอาไว้ใต้นี้เห็นไหมคะใต้นี้
ไม่เป็นไร
เป็นครับ
ศึกษาแล้วเหรอ
เด็กสองเด็กสอง
อ๋อ
เจอนักต้นกล้องกล้องกล้องไหนกล้องกล้อง
กล้องเมนกล้องเมนครับ อันนี้เป็นกล้องเมนนะครับ
อืม มันมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ห้าแล้ววะ มันเป็นพรีเซนเตอร์ทัวร์
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหยุดแชร์
เออเสียงแบบ
น่ากลัว
เปล่าวันนี้น่ารักไปทำอะไรมา
วันนี้น่าง่วง
ง่วงอยู่แบบนอนตีห้า
นอนดึกอะหน้าแก่เลยนะอ้าว
อ้าว
นอนดึกเพราะมินิคอนนี่แหละเลือกเพลงอยู่
จริงอ่ะ
เยอะไปหมด
ขอไฟอย่าลืมให้นะ อย่าลืมให้
โอเค
ครับ คุณมือกลับมาหน่อยได้คุณ พอให้นะพออย่าให้โดนลูก พอ ครับ
มีพอเลยเหรอ
พร้อมนะครับ เทปครับ
กล้องไหนกล้องหลักเลย
กล้องนี้ครับ เทปครับห้าสี่สามสอง